สวัสดีครับ พบผมชาญนะครับ เดี๋ยวนี้ใครที่ ทำแลกเปลี่ยน หรือใครที่ซื้อข้อมูลซื้อขายผมไปนะครับ เดี๋ยวนี้คุณคง ยิ้มเฉ่งนะครับ ยิ้มเฉ่งเลยนะครับเนี่ย ดูครับคุณดูสรุปนะครับเดือนนี้ กำไรทุกตัว สกุลหลักนะครับกำไรทุกตัว ยู เอส ยูโรฟรังก์สวิส ออสสิงคโปร์แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ คุณรู้ป่าว่าเดือนนี้ทำแพทริกนะครับเงิน ของฟรังก์สวิสเนี่ย เดือนนี้ถือว่าขึ้นสูงสุดเลยนะ ขึ้นตั้ง บาทครึ่งนะครับนี่ใครซื้อต้นเดือน สามสิบสี่จุดหกห้า วันนี้มันไปที่ สามสิบหกจุดสองศูนย์ กำไรบาทครึ่งนะครับคุณ ลองคิดดูครับบาทครึ่งเดี๋ยว โห กำไรสวยนะลงทุนประมาณเท่าไหร่ ลงทุน สามสิบสี่จุดหกห้า นะครับ ได้เกือบห้าบาทนะครับ ได้เกือบห้าบาทนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะ สวยงามพอสมควรครับก็ มีลูกศิษย์ผมหลายคนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับที่มาทำแลกเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ก็ ฟิตฟิวฟิตฟิวฟิวแล้วก็ยิ้มเฉ่งไปแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปคลิปก่อนอ่ะ บางคนที่ซื้อยูโรไปสามสิบห้า วันนี้ สามสิบแปดแล้วนะครับสามสิบแปดกว่าละหลายคนได้เงินแสนได้ประมาณ เจ็ดแปดเก้าพันนะครับคือทำไมผม ถึงมาบอกคุณนะครับว่า แลกเปลี่ยนช่วงนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเกิดวิกฤตเกิดขึ้นครับโควิดอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่เดือนนี้ มีโอกาสนะครับผมโทรไปถามน้องหนึ่งที่ร้านแลกเงินของซูเปอร์ริชนะครับ เขาบอกว่าโอ้โห คนเยอะนะครับ คนเยอะแล้วก็เงินขายดี ถึงขนาดนั้นเลยนะครับผมบอกให้ แล้วก็ เขาก็บอกว่าโอ้โห ไม่ได้ เขาเรียกว่า ดูเหมือนว่าเราจะฟังข่าวนะครับฟังข่าวที่มันบอกว่าโอ้ยคนแย่ๆแต่จริงๆร้านแลกเงินกับคึกคักแล้วก็เป็นประวัติการเลยครับคุณดูเลยเนี่ยถ้าใครที่จดข้อจด อัตราแลกเปลี่ยนไปหรือว่าซื้อข้อมูลผมไปเนี่ย คุณก็เห็นว่าโอ้โหมันทำกันอย่างนี้เหรอ โอ้โหมันขึ้นกันแบบนี้เหรอ คือมันไม่น่าเชื่อมันต้องเชื่อว่ามันขึ้นหมดทุกตัวครับ แม้แต่เงินวันนี้ เงินหยวนนะครับผมบอกให้ ขึ้นถึงสิบเอ็ดสตางค์อ่ะ ถือว่าเยอะมากเนี่ยคุณดูครับข้อมูลเนี่ย เยอะมากสิบเอ็ดสตางค์นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาดูแบ่งปันคุณว่าทำไมมันถึง เป็นโอกาสทองสำหรับคนทำแลกเปลี่ยนครับ แม้แต่ทอง ก็เป็นโอกาสครับจาก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน วันนี้ สองหมื่นแปดพัน กว่าแล้ว ผมบอกให้ปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินมันบาทมันด้อยค่าลงนะครับ อ่อนค่าลงเนี่ยมีสามปัจจัยหนึ่งคือโควิดครับ เพราะโควิดตราบใดที่ วันนี้คุณดูนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ คนติดเชื้อ พอตัวเลขของโควิดอ่ะ มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้น ค่าเงินมันจะไปตามนั้นเลยครับเพราะว่าค่าเงินมันสัมพันธ์กับเศรษฐกิจการเมืองอะไรหมดนะครับเพราะว่าถ้าประเทศไหนแก้ไขเรื่องโควิดไม่ได้นะ ระบบเศรษฐกิจมันจะชะงักลงนะครับ ชะงักลงแน่นอน มันอาจจะไม่ชะงักหมดทุกตัวแต่มันก็มีบางตัวที่มันไปไม่ได้ นะครับบางตัวที่มันชะลอลงอะนะครับเช่นโควิดจึงเป็นตัวกำหนด อัตราซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับถ้าวันนี้ใครส่งออกนี่ยิ้มเฉ่งเลยนะครับบอกให้ ยิ้มเฉ่งเลยแต่ว่าส่งออกก็ไม่ได้ง่ายครับเพราะว่ามันติดเกี่ยวกับการ เดินทางของสินค้านะครับ ต่อไปปัจจัยที่สองนะครับ วันนี้ คุณทำแลกเปลี่ยน ท่องเที่ยวมันไม่เกิดเนี่ย พอท่องเที่ยวไม่เกิดเงินมันไม่เข้า มันก็ demand กับ supply ความต้องการมันเยอะกว่าแต่ supply ไม่มีอ่ะ คุณรู้เปล่าว่าลูกศิษย์ผมไปซื้อเงินที่เชียงใหม่เนี่ยไม่มี มาถามว่าอาจารย์ไปซื้อที่ไหน เขาบอกว่า โอ้ยผมยังไปไม่ได้เลยเนี่ย ติดเรื่องของโรคระบาดวัวเนี่ยเดี๋ยว ไป ผมเสียดายสุดๆเลยครับเนี่ยดูนะ ผมแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดวัว ยังเพิ่งจะเสร็จนะครับเนี่ย คนติดโควิดวัวติด lumpy skin นะครับโอ้โหทำผมโอ้ยปวดหัวเครียดแต่ผมดีอย่างนะผมตอนนี้ผมก็ ศึกษาการแลกเปลี่ยนออนไลน์ แต่ยังไม่ได้เปิดสอนนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงระดับหนึ่งที่ไม่กล้าสอนคือถ้าผมแลกเปลี่ยนช่วงนี้ผมจะต้องใช้ระบบออนไลน์ นะครับ ออนไลน์เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ยังไงแต่ขอเวลาตัดสินใจมาสอน แต่ก็มันก็ไม่อยากให้คุณไปเสี่ยงกับผมเพราะว่ามันมีกฎเหล็กข้อหนึ่งนะครับคือห้ามเก็งกำไรนะครับต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามคือ ทำไมค่าเงินมันถึงเสื่อมเพราะว่าการกู้เงินเนี่ย ผมถึงบอกว่าเพราะเราเวลาคนกู้เงินมา แน่นอนกู้เงินหนึ่งนั้นคือ เงิน ยู เอส ดี เงิน ยู เอส ดี เป็นเงินที่ไม่มีทองคำแบ็กหลังพอเรากู้มาปุ๊บ มันไม่มีค่าอยู่แล้ว มาแปลงเป็นเงินไทยมันก็อ่อนไปครับอ่อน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  อ่อนไปอีกนะครับ อ่อนนะครับวันนี้มีคนคาดการณ์ว่า ยู เอส จะไปถึงที่ สามสิบสี่นะครับ แต่คุณมาดูวันนี้ มัน เข้าใกล้ สามสิบสาม แล้ว ผมว่ามีโอกาสนะครับ สำหรับเงิน ยู เอส ที่จะไปถึง สามสิบสี่ เช่นผมฝากไว้นะครับว่าวันนี้ มีวิกฤตโควิดเกิดขึ้นแต่คือโอกาสของการแลกเปลี่ยน วันนี้ผมทำธุรกิจหลายธุรกิจครับรถยนต์ก็ไปไม่ได้ มอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้ วัวก็ไปไม่ได้ ไปได้มีแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าธุรกิจอื่นอาจจะไปได้แต่ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าแลกเปลี่ยนผมไปได้ขนาดว่าผมซื้อออนไลน์ผมยังได้กำไรเลย พันหนึ่งได้ตั้งกี่บาทอะเกือบสามสิบบาทนะครับ พันได้เกือบสามสิบบาท นะครับ ก็คือร้อยละประมาณ ร้อยหนึ่งได้ร้อยประมาณ สามบาท พันสามสิบหมื่นสามร้อย แสนสามพัน ถ้าห้าแสนนะ คุณก็คูณห้าไป นะครับฉะนั้นผมฝากไว้นี่คือโอกาส และ ผมฝากไว้นะครับใครที่จะทำแลกเปลี่ยน อันนี้สำคัญมากลูกศิษย์ผมซื้อไปหลายคน วันนี้ขายดิบขายดีนะครับคู่มือซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ นะครับวันนี้ผมอัปเดตแล้วนะครับถึงเดือนกรกฎาคมท่านไป ดูได้แล้วนี้ผมก็จะใส่เดือนกรกฎาคมเพิ่มเข้าไปให้กับท่าน ผมมีลิงก์ให้กับท่านด้วยทุกเดือนซื้อครั้งเดียวจบไม่มีการมา มาซื้อหลายรอบนะครับซื้อครั้งเดียวจบหากินได้ชั่วชีวิตนะครับผมบอกให้นี่คือวิชา นะครับ ราคาไม่แพง บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับคุณมีเงินแสนเนี่ยนะ ได้กำไรเจ็ดแปดพันโอเคไหมครับ ถ้าคุณไปฝากล่ะล้านหนึ่งได้แค่ประมาณ สองพัน หน่อยๆเองนะครับฝากไว้นี่คือโอกาสทองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ